ร้านเบเกอรี่เจ้าดังที่ความอร่อยเริ่มต้นเพียงชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้น จะเป็นร้านไหนเป็นไม่ได้เลยนอกจากศรีฟ้าเบเกอรี่สาขาบางใหญ่ เป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานเจ้าดังแห่งกาญจนบุรีที่ขายมายาวนานมากกว่า สามสิบเก้า ปีร้านเนี่ยมีเบเกอรี่ให้เราเลือกมากมายหลากหลาย
ปี
ซึ่งตัวเด่นๆที่เราชอบไม่ว่าจะไปสาขาไหนก็ต้องได้หยิบกลับบ้านคือเค้กฝอยทองที่ราคาเริ่มต้นเพียงชิ้นละ
นั่น
สิบสอง บาทเท่านั้นใครจะชอบเป็นแบบหนึ่งปอนด์เขาก็มีให้เลือกในราคา
หรือ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ยังมีขนมปังหน้าเนยน้ำตาลที่ราคาเพียงชิ้นละ สิบ บาท ขนมปังหนานุ่มมาพร้อมเนยและน้ำตาลอบกันสดๆใหม่ๆ และยังมีเมนูขายดีอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยคือชิโอปังขนมปังเกลือราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละ
ปัง
สิบเก้า บาท และยังมีอีกสี่หน้าที่ใครได้ลองก็ต้องติดใจ อย่างปังเกลือเนยถั่วแดง ปังเกลือคาโบนาร่า ปังเกลือเนยกระเทียมชีส และปังเกลือสตรอเบอรี่ครีมชีส ที่บอกได้เลยว่าความอร่อยของเขาเนี่ยอร่อยแบบไม่แพ้กันเลยอีกหนึ่งของดีไม่ว่ามากี่ทีก็ต้องสั่งกับ
อีก
sweet potato มีทั้งความหอมหวานมันนุ่มแบบละมุนลิ้น ที่ศรีฟ้าเบเกอรี่เขายังรับจัด snack box ในราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท และราคานี้เขายังให้เป็นน้ำแร่ด้วยบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆยังมีของฝากที่
ยัง
packaging สวยๆสามารถนำไปเป็นของขวัญของฝากกันได้สำหรับใครที่หาเบเกอรี่อร่อยๆแวะกันมาได้ที่ศรีฟ้าเบเกอรี่สาขาบางใหญ่
สาม ได้
เข้ามาในตลาดบางใหญ่ประมาณ สองร้อย เมตรอยู่ขวามือเยื้องๆกับบางใหญ่ซิตี้ซอย
ยัง
สาม เป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครกำลังมองหาเบเกอรี่อร่อยๆรับรองถูกใจในคุณภาพและรสชาติแน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye